สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มาทานไอติมด้วยกันค่ะ ถั่วแดงชาเขียวมัทฉะค่ะ
เขาเอามาให้หนูได้ไง
อันนี้ของแม่อะให้ย่าถ่าย
โอ้โห มาทานไอติมค่ะ คนสวย <laughs> คนสวยย่า อืมไอติมน่าทานมากเลยค่ะ ชาเขียว
แม่ไม่เอาขาตั้งกล้อง อาเอฟชาก่อน
อืม
ไออานะ
มาทานไอติมด้วยกันค่ะ ชาเขียว ชาเขียวถั่วแดง
พี่กีไปนั่งกับย่าไปเลย ไปไหม
ไม่เอา
มา
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
ไหนของหนู นี่ของหนูใช่ไหม
ของหนูค่ะ
ของหนูได้ตุ๊กตาด้วย อืมไหนชิมให้ย่าดูหน่อยสิ เออ หนูเก่งจังเลย คนสวยย่าเก่งจังเลย
มันหมุนเลย อืมดมมากเลย
อร่อยมากเลย คุณหลานน่ะ ชิมของย่าไหม หนูชิมของย่าไหม ชิมไหม อุ๊ย เสียงหัวน่ะ เอาไหม เอาไหม ไม่เอาเหรอ อ่ะ ย่าป้อน อืม อร่อยจังเลย หนูเก่งจังเลยอ่ะ
กินให้ย่าดูสิหนูเก่งไหมกินให้ย่าดูหน่อย
อาโอ
หลานสาวมาจากต่างจังหวัดค่ะ เข้ามาหาย่า ข้างล่างเป็นขนมปัง นกฝากช่องด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋าขอบคุณทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ ผมมาเห็นหน้าคักแท้
นี่ เฟ
อุ้ย
กินไม่พอ
หมดไหม
ฮะ กินไม่หมด
จะหมดแล้วของไม่กิน
จะหมดแล้ว
หนูนึกว่า นึกว่ากินไม่หมด ย่านึกนึกว่าว่ากินไม่หมด หมดแล้ว หนูเก่งมากเลย
หมดแล้วค่ะ เล่นเล่นเล่น เก็บเก็บ
มันมีหลอดไหมเนี่ย เอาไปทำไมปิดอย่างนี้เลย
โอ้สมเพิ่นกับเพิ่นอยากเยอะเพิ่นกินสิ่งไม่ท้องเพิ่นนี่หลี ไอติมไม่กินเป็นใช่ไหม
ลกคน
หอมชาเขียว
ได้ค่ะ
หอมมัทฉะมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ป๊าด อืม หนูเก่งมากเลยอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเป็นว่า
เก่งจังเลย โอ้ยทำไมปากเลอะจัง
หมดแล้วเพิ่นว่า
อันนี้อยากเอาไปกลับบ้าน
ไม่เขาให้กลับบ้านเลย เขาให้กลับบ้านเลยค่ะ
เขาให้กลับบ้านเลยเพราะเราซื้อแล้ว
อันนี้
ใช่
มันอยากบ่ได้
ชิชิชิชาเลโรอาเจมิโอ เอ๊ะจิ
ไหนขายหวยให้ยาฟังหน่อยขายยังไง
ไม่แข็งเลยค่ะไม่แข็ง
ใช่ไหมคะ
ใบละเท่าไหร่คะ
แม่ค้า
ใบละเท่าไหร่
แม่ค้าตัวเล็กใช่ไหมคะ
ใบละเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ใบละสิบบาทลูกขายเป็นตะรวย เก็บช้อนให้แม่หน่อยเก็บช้อนให้แม่หน่อยช้อนไม่ตก อ่ะขึ้นมาขึ้นมา ระบายสีหรือยัง
หัวแตก
อืม
หัวแตก
กินชาเขียวไหม
กินกินครับ
กินค่ะ อ่ะ แซ่บหลาย
ของแม่อร่อยมาก
เออ ของแม่อร่อยมาก
ของแม่อร่อยมากคุณบ่ะ บอกเปลี่ยน
ใช่เรื่องหมา อยาก